bố ơi đi bố qua bố quê nghe lên all right nên thế quê được bao nhiêu này nhiều à thế quê bố được bao nhiêu này nó quê bố phu rồi giờ cái quay chuối nghe phải được bao thì lấy cái gì lấy hả ok đọc quay được thì này cái thế quê là u thoát được ba thì ai bù là ta là cái là vừa rồi nào

เลยดาวบดาวเ้ยหมร่เกิก็หมเีเลยก็หมดก็หมดกมอเร่บโรบาเียวที่กนี <un> ่ม <saben> ท okay. ีดาวเวยมดตีมากียกบ้านที่ชากคนสุป <mental Sure> ิปูปราตะเคยที่เอนที่ว่าคาต่นันนัเนี่ยเต็มไปด้วยตะเยเชือกเต็มไปด้วยเชือกต้อนเจียนหรือยังดีว่ใจ เดี so, way, mm ๋ยทีตราดูจะชอบปาละเวร่าปาเล็กกว่าอีกมั้งมันงของเราสเตกเนี่ยเจมิล่ามุกบอสตีว่าละเฮ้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  Alright Alright Ooh Tonque ดูเขาหน้าดูบูดเอาไ้อกแต่อยเลย่้อ Lơ vậy <laughs> Mà chả là ra thịt ngay Thì thì thử nữa, là. nó thịt Nó Thì thử là, mà nó bạc Cái bí tâm mà Nhặt phá là Cái ta bú Bú ขาวติดอยูเบติดโลติดกว่าจะปีจมาอุ้ยไปปีดีตาขายเลยตาขาใหเลยเลยาขาใหเลเลยคนเออแบนวโลมือีวเลยทีมุกโล ดูจดแลวเลยดาตอหิแต่เป็นยัไงให้ตอเตะม่นไม่ว่าเกลอะไอางคมาตอเตะเลยนมาตอเตเลยมนนี้มุนนีเอเลวยเลยเลยทีเดเราคเกวดอะวัจโอม่ได้คยแต่เื่อยปอกบาบนะ าเขาเลย่อนหัวส mm ิ hmm, so like so like well, ้าเมีเลออ้รเล่าแวเรีเรมอ้รูแกนเราเไปลยตอนนี้เตัราตอนนี้รตัะลได้ใจะฟาร์บเลยเ่งมามัไกรับ เรียกว่าจันนะละวัน a อ r i g h t ออ r i g h t อร r อ g h t ลุย right, right, right. <Ooh, S 1> ไปนะเว้เยเแต่ว่าขี่เราแค่ตีตี Cái đi thì là bá hào vậy nè Cái đi thì quả là Mà nó không bỏ cái bóng bạc mà Đây là cái kia đọc Wow, cái đó kia kia Wow Tư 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 ta là quê Tôi đi mua rồi ก็ต่ละไียวอก็แต่ลอยลตลยเดียตอนค t ตอเดวพชรนยอาิยละตัวใหนาตัวะไรเก่งเลยักเกเยักเก่งนดนหน้าเรา o ป I ูมุนนี่ทุเดียวเลยทุเดียวทุเดี a วะขอใหตลม

Th th <coughs> bán là đi, khi từ tao đi từ đi quê có là bao, đào quê rồi ở cái này, nồi béo, để thêm nát chi vậy na, em đi với mày, đi rồi, đi ตตตเตะมุปาเปบาเปวะนะบาเปบาข่อยทุนนอทีบามีพอมมาเปบาข่อยมื้อกว่าจังแล้วตมาติหลอเด้อตามสารรสสอพอรตะไข่บานเนี่ยอีหลีวะแอ็กเซกต์โทกะเนาะอืมแล้วกว่าอืมติคริเดเตะโอเคดับดับไว้เด้อติญาติซีโร่มาเล่ละเนาะแน่นอนมีว่าติอิถือว่าข่อยอิถือนอทีว่าสิลุลุเนาะแต่ข่อยรานารีเปอีถือนอทีว่าน่ะกิระมาบาขอบเด้อเตอีบาเตอีบาเด้อเนาะ Oke, okay, kita datang laki bila ya suai keqor ada pra noh tan betak pun noh tik ko leqep ya suai noh All right cool man And go home now okay.